สวัสดีครับพบกับผมนะครับธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ ง่ายๆใครๆก็ซื้อได้นะครับ รถคันนี้นะครับที่เคยรีวิวไว้ก่อนหน้านี้นะครับที่ไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับเพราะว่าคันนี้เนี่ยก่อนที่เราจะทำส่งมอบลูกค้านะครับ มีอะไรบ้างมีความแตกต่างกันตรงไหนบ้างนะครับไปดูคลิปย้อนหลังด้วยนะครับที่ผมเคยทำนะครับลูกค้าก็เข้าไปดูได้นะครับว่ารถคันนี้นะครับว่าผมนะครับได้ทำอะไรไปบ้างนะครับความแตกต่างนะครับในการจะส่งมอบลูกค้าแล้วนะครับรถคันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ รถคันนี้เสร็จเรียบร้อยเป็น Vigo Prerunner นะครับเครื่อง 3000 นะครับตัว E นะครับ คันนี้ก็มีงานเก็บนะครับริ้วรอยนะครับมีงานเก็บริ้วรอยบ้างนะครับ ก็ได้ทำให้กับลูกค้าเรียบร้อยนะครับบางชิ้นนะครับผมก็ไม่ได้ทำนะครับลูกค้า เพราะว่าถ้าทำไปแล้วดูถ้าเกิดว่ามันไม่สวยนะครับเราก็ไม่อยากจะทำนะครับถ้าทำเยอะไปก็มันจะเป็นเหมือนกิ้งก่านะครับมันจะ ทำให้ไม่สวยนะครับอันนี้ผมก็พิจารณาดูแล้วถ้าตัวโครงรถตัวสีรถยังได้เดิมก็เอาเดิมไว้เยอะๆนะครับ เช่นตัวนี้นะครับก็คือด้านหลังเราก็ไม่ได้ทำให้นะครับมีรอยบุบนะครับไม่อยากจะทำนะครับจริงๆแล้วทำก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าทำไปแล้วนะครับ เดี๋ยวสีอะไรมันก็จะแตกง่ายอะไรประมาณนี้ครับอยากเอาของเดิมไว้ให้เยอะที่สุดนะครับแต่ตัวนี้ก็ถือว่า โอเคนะครับสำหรับในการที่จะได้ส่งมอบลูกค้าแล้วนะครับเราล้างอัดฉีดนะครับดูครับริ้วรอยก็แทบจะไม่มีแล้วครับ ก็มีบ้างนะครับสีดำก็ต้องเข้าใจนะครับเพราะว่ารถสีดำเนี่ย มันก็จะมีริ้วรอยให้เห็นเด่นชัดนะครับแต่ว่ามองไกลๆนะครับรัศมีนะครับการมองไกลๆก็ไม่เห็นครับก็จะดูสวยนะครับใครที่ถูกโฉลกกับสีดำนะครับก็ ขอ ก็ดูไว้นะครับเพราะว่าพอผมก็เอามาทำให้ประมาณนี้นะครับ ดูครับก็มีริ้วรอยนิดๆหน่อยๆนะครับอย่างเงี้ยก็มองถ้ามองอย่างเงี้ยก็มองไม่เห็นนะครับเวลาวิดีโอนะครับหรือว่าเรารีวิวนะครับสีดำก็จะเห็นน้อยนะครับ นี่ถือว่าสวยแล้วนะครับเพราะเราทำให้เต็มที่แล้วนะครับ ล้อแม็กก็อย่างสวยยางก็อย่างสวยเลยนะครับก็จะมีริ้วรอยอยู่ตรงนี้นะครับนิดนึงนะครับ แต่ก็มองไม่เห็นครับมันอยู่ด้านล่างนะครับส่วนภายในนะครับเราก็ล้างอัดฉีดให้เรียบร้อยโอ้นะครับขาดไม่ได้นะครับปลาร้าแม่ธิดานะครับ คู่ครัวทั่วไทยแซ่บนัวไม่กลัวใครนะครับปลาร้าแม่ธิดาของเรานะครับ วันนี้
ไปแล้วครับ
นิพนธ์จะไปส่งแล้วครับนิพนธ์จะไปส่ง
ครับ
จะ
จะไปส่งแล้วครับ
ไปส่งที่ไหนครับ
อำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมาครับเอาปลาร้าไปให้ลูกค้าด้วยนะครับวันนี้
อ้าว อ๋อนิพนธ์จะไปแล้วนะครับแล้วก็ อย่าลืมฝากช่องของนิพนธ์นะครับที่จะไปส่งแล้วก็จะรีวิววันนี้นะครับว่าลูกค้าเป็นยังไงลูกค้าไม่มาดูรถใช่ไหมครับ
ลูกค้าไม่ได้มาดูรถนะครับคันนี้
ลูกค้าไม่เป็น
ลูกค้าอยู่ต่างประเทศ
ลูกค้าอยู่ต่างประเทศนะครับ ไม่ดูรถเลยนะครับ ติดต่อทางเขาติดต่อทางช่องนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ นิพนธ์ก็จัดส่งและทำรถให้สวยอย่างดีนะครับ เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายนะครับ เช็คระบบให้แล้วนะครับ ในเบื้องต้นนะครับ ลูกค้าก็ดูแลต่อไปนะครับ ส่วนรถคันนี้ก็พร้อมส่งแล้วนิพนธ์จะไปส่งที่ โคราชนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าใครชอบรถ มือสองกับทางเรานะครับ เราก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับทำให้ได้เยอะที่สุด ให้เหลือกำไรนะครับ ถ้าไม่เหลือกำไรก็ทำไม่ได้นะครับ ลูกค้ายังไงก็ขอขอบคุณลูกค้าที่เข้ามาอุดหนุน ขอบคุณลูกค้าที่เข้ามารับฟัง ขอบคุณลูกค้าที่ติดตาม เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวเจอทางช่องนิพนธ์ออโต้คาร์